ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลข ห้าห้า เลขคู่นี้มีพลังส่งผลให้ผู้ใช้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด แถมยังมีเมตตารักความยุติธรรม เป็นคนใจเย็นสุขุม มีเหตุมีผล ชีวิตมีระเบียบแบบแผน ธุรกิจมักพบแต่ความเจริญก้าวหน้า เป็นคนที่มีชีวิตน่าอิจฉา ไม่ทุกข์ไม่ร้อน มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่น ด้านการเงินเป็นคนรู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ การเงินดีไม่ติดขัด เก็บออมได้เป็นอย่างดีค่ะ การใช้เลขคู่นี้ในการทำธุรกิจถือว่าเป็นคนมีสติปัญญาชั้นยอดคน แถมยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนน่าอิจฉา ด้านความรักเป็นคนมีเหตุผล รักด้วยสติ ใครอยู่ใกล้แล้วอบอุ่น อยากมีเลขดีๆแบบนี้ในเบอร์มือถือ ปรึกษาคุณไก่ให้ร้อยเรียงเบอร์มือถือให้เลยนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ